สวัสดี
คืออะไร
เอ่อ
ไปเร็วดูแบทนายด้วยเพื่อน
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาจัด tier list กันนะ ซึ่ง tier list เราเนี่ยก็คือวิชา
ลองกดเข้าไปในโทรสิเพื่อน
เออสวัสดีเพื่อน อ๋อ นี่นี่คือเพื่อนผมนะ เออ ใครเพื่อนผม
พี่มอง
ผิดที่อะไรของมึงโอเค
โอ้ภาพระดับ โฟร์ เค อะ
อาจจะไม่ โฟร์ เค นะ
โอเคขอโทษ ขอโทษ
โอเค ซึ่งวิชาแรกของเรานะฮะก็คือ ไอ้นี่นะฮะ มันเป็นวิอ่า เห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นวิชาแรกไหม
เห็นไหมเห็นแล้วเพื่อน
วิชาอะไรวะเพื่อน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
วิชาอะไรวิชาอะไร
ลูกหมาดิ
โอเค
ตากแดดจะเป็นดับมันหมาวัดอยู่แล้ว
โอเคมา วิชานี้ tier ไหนดีเพื่อน
ใส่เข้าไปเลยเพื่อนใส่เข้าไป
ใส่ไหนใส่ไหน
ใส่เข้าไปเพื่อนใส่เข้าไป
ใส่ตรงไหนแหละ ตอบกูก่อนเพื่อน เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ไม่รู้อ่ะ
มันมันเพิ่มมันเพิ่มมันนั้นได้ไหมวะแป๊บนึงนะ มันไม่น่าเพิ่มได้ปะเอ่อถ้า
ใส่เข้าไปเพื่อนใส่เข้าไป
โอเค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 ถ้าไหนมึงก็ได้ วิชาต่อไป สุขศึกษาครับผม
นี่ทำให้เราไม่เล่นกีฬา เกลียดด้วยเกลียดเข้ากระดูกดำเลย
เหี้ยก็กระดูกเดียวเหี้ยเริ่มมาก็สองตัวแล้ว
ผมไม่เล่นกีฬาเพราะสิ่งนี้ มันไม่มันไม่ควรอ่ะผมไม่ได้เล่นกีฬา
โอเคมา วิชาต่อไป เอ๊ะแต่นะมึงชื่ออะไรนะ
อังกฤษอังกฤษเหรอ
แป๊บนึงถามก่อนจำชื่อมึงไม่ได้มึงชื่ออะไรนะ
ไอ้เข็ม
โอเค
ไม่เอาพูดพูด ขอโทษ
แล้วมึงชื่ออะไรวะ
ชื่อโซเดียม
โซเดียม อ๋อ
S A โซเดียม
N A โซเดียม โอเคโอเคโอเค อ่าวิชา
ถูกไหมวะ
ถูกถูกแหละถูกแหละใช่ใช่ไหมวะแป๊บนึงนะขอเช็คก่อน
โอเคถูกแล้วถูกแล้ว
เออถูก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  English
อังกฤษนะ
ใช่
เป็นสิ่งที่ดีแต่เราควรปรับการเรียนการสอนให้ดีกว่านี้แล้วก็เข้าไปในเลิฟมากเลย
ไม่รู้ <laughs> วิชาต่อไป วิทยาศาสตร์ครับผม
ดีดีเพราะว่ามันก็ไปต่อได้หลายทางเช่นหมอแพทย์วิศวกร
ดี โอเค วิชาต่อไป คอมพิวเตอร์
คอม ถึงจะไม่ชอบเขียนโค้ดก็เถอะแต่ว่ามีประโยชน์มากลึกมากเดี๋ยวนี้
โอเค
พอได้แอบเล่นเกมยังไงเลย
เฮ้ยครูมันมันแชร์หน้าจอได้นะเพื่อนไอหน้าจออะครูเห็นทุกทุกเครื่องนะ เอ้ยแป๊บนึงนะ
จริงเหรอ
ลืมเพิ่มวิชา โอเคผมไปแอบเพิ่มหรือเปล่าวะ ไม่แอบแหละ สี่วิชามาละ อ่ะ
เพื่อน
อะไรวะเพื่อน
อ่ะอันแรกเป็นวิหลักใช่ไหมขอแยกแบบเป็นเป็นเป็นแบบฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วปะ
โอเคได้ เดี๋ยวไปแยกอ่ะต่อ
ครับ
อ่ะโอเค skip มาละ วิชาต่อไป ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์เนาะ
ใช่
ประวัติศาสตร์ ให้ กระดูกดำ
<laughs> วิชาต่อไป คือสั่ง
เออไม่ใช่ต่อไปเหรอสังคม สังคมก็เฉยๆแล้วกันมันไม่ได้มีอะไรดีไม่มีอะไรแย่
โอเค
แค่หนังสือมันเก่าไปหน่อยอ่ะไม่ชอบ
โอเค วิชาต่อไป ไทยครับผม
ผมพูดภาษาไทยเป็นนะถึงผมจะพูดไม่ชัดก็เถอะ
นี่เขมร
เฉยๆแล้วกันเฉย
เฉยๆโอเค วิชาต่อไป ไอ้นั่นแหละ อะไรดีเพื่อน เอาอะไรดี
ๆแยกแล้วกันอย่างน้อยก็มีประโยชน์
เย่ วิชาต่อไป
งานมันเยอะไปหน่อย
มันเพิ่ม มันเริ่มเพิ่ม list ได้ไหมวะ โอ้มันเพิ่มไม่ได้เหี้ย
พอแล้วเพื่อนไม่ต้องแล้ว
<laughs> อืม ถ้าดูจากสีหน้าพวกเราสองคนนะฮะ ลงมานี่เลย วิชาต่อไป พระพุทธนะครับผม
เออ
<laughs> เออ วิชานี้ก็ไม่ได้มีอะไรดี แต่ก็มีอะไรแย่นิดหน่อย หรือเปล่าวะ
ไม่เกี่ยวข้องกระดูกดำเกี่ยวข้องกระดูกด
โอ้โห วิชาต่อไป ศิลปะ
ำศิลปะเหรอ love love ถ้าถ้าจะ love มากก็ love มากสำหรับคนที่แบบวาดรูปเก่ง
อืม
แต่ว่าก็ love มากแล้วกัน love มาก love มาก
คุ้นๆเหมือน เหมือนอยู่ อยู่แถวนี้แหละ
นั่งพูดอยู่
<laughs> วิชาต่อไป โดนตี
วิชานี้ผมได้เต็มทุกครั้งที่ผมได้ไปสอบ แต่ก็พอได้เต็มมาไม่อยากจะโม้แต่ว่า love มาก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 
ใส่แล้ว โอเค หกนาทีแล้ว วิชาต่อไป
ผม ที่เหรอเพื่อนมันจะไปรอดเหรอเพื่อน
กีฬา เพื่อน กีฬา
อ่า กีฬาเป็นยาวิเศษ อันนี้เป็นกีกีฬาเป็นวิชาที่แบบ ทะทะเลาะกันสุขศึกษาบ่อยมาก เอากีฬาเข้า love มากแล้วกัน love มากเลย
โอเค วิชาต่อไป ฟิสิกส์
ฟิสิกส์ ฟิสิกส์ เอาไปอยู่กับคนนี้เลยเพื่อนเพราะผมไม่เก่งฟิสิกส์เป็นความแค่ส่วนตัว
อืม เดี๋ยวครูจะทดลองวิธีการเคลื่อนที่แบบ projectile ให้ดูนะฮะ เคมี
เคมีเหรอ แต่มันธาตุอะอยู่กับฟิสิกส์เลย
มาอยู่กับเพื่อนมึงเลย วิชาต่อไป ไอชีวะ
ชอบมาก love เลย
อืม
เดี๋ยววิชายังได้กี่สี่
ไอ้นี่มันเก่งเรื่องการสืบพันธุ์นะทุกคน ทั้งปฏิบัติและทฤษฎี
ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
<laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะฮะ ซึ่งวิชา ซึ่งก็การศึกษาไทยจงรู้ไว้ด้วยว่าเด็กนักเรียนนะฮะ ไม่ชอบมึง ไอ้ลูกเสือ ไอ้ส้นตีน
กินระบายเลยเพื่อน
<laughs>
ระบายให้มันระบายให้มันครบสิบนาทีไปเลยเพื่อน
โอโอเค โอเค โอเค